ให้จะมีเป็นกำลังที่ดีของชาติในอนาคตสืบไป การจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ 2. เพื่อให้ประชาชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน สนใจในการ เลี้ยงดูสั่งสอน เด็กหลานของท่าน และช่วยเหลือสงเคราะห์เด็กเป็นพิเศษ
เรียนนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หนองย่างทอย คณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างทอย ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ครูอาจารย์จากสถานศึกษาทุกแห่ง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เนื่องจากรัฐบาลได้กำหนดให้วันเสาร์สัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันเด็กแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างทอย จึงได้จัดกิจกรรมขึ้นในวันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2559 เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของเด็กไทย การจัดงานวันเด็กแห่งชาติจึงได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเรื่อยมา ก็เพื่อให้สังคมนี้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน และขอเปิดงานวันเด็กขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างทอย ประจำปีพ.ศ. 2559 ณ บัดนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อ แม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ